สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิว POKEMON Trading Card Game นะครับ ในชุดเสริมนะครับ ตุลาการไซเบอร์นะครับ อันนี้ก็คือในกล่อง อ่าในภาค Scarlet Violet นะครับ อันนี้เป็นกล่องเสริมนะครับ ในชุดเนี้ยเป็นชุดตุลาการไซเบอร์เนี่ยครับ เป็นการชุดเสริมนะครับ ในภาค Scarlet Violet นี่เองครับ อ่าอันนี้ครับเป็นกล่องแบบป๊อกกี้นะครับฉีกอย่างนี้นะครับ อ่า นี่ นะครับ อ่าในเป็น ม้าเหล็กสามตัวนะครับ นี่ครับตัวนี้ก็เป็นอย่างนี้นะครับ ก็มีเมลตันนะครับ อันนี้เป็น เชอร์ไนท์อันนี้เป็นหน้าเป็นร่างฟิวเจอร์นะครับ อันนี้เป็นน้องนกนะครับ ใน ภาค Scarlet Violet นะครับ อันนี้เนียบีมั้งไม่ใช่เนียบีนะน่าจะเป็นอันนี้ อันนี้ตัวอะไรผมจำไม่ได้นะครับนะซาเลมหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ แกะเลย ครับ กล่องนี้เป็นกล่องหลัก ก็ต้องมีสามสิบซองนะครับ มีการ์ดกี่แบบ เจ็ดสิบเอ็ดแบบนะครับ อ่า กล่องใหม่ๆเลยนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ละ ครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ ลองนะ อันนี้ก็ฉีกง่ายหน่อยนะครับอุ้ย โอ้นี่ครับ บูทพอร์ตนะครับเป็นอ่าดูดูนะ นี่คือ เอสเปกนะครับ เอสเปกนะครับ เอสเปกนะครับสามารถใส่ในสำรับการ์ดได้หนึ่งใบนะครับเป็นแบบเนี้ยหนึ่งเทรนเนอร์เนี้ยหนึ่งใบ item เนี่ย อ่า อ๋อเป็นสีชมพูเลย อันนี้น่าจะเป็นแบบ ใช้เฉพาะทางนิดนึงนะครับเพราะเป็นติดแท็กอนาคตนะครับ น่าจะไม่ได้เป็นใบที่ ราคาสูงอะไรนะครับ อ่านี่ครับ จี จี ลอนนะครับ ครับ ปึ๊บ อ่า เซชนะครับ ปึ๊บ วิ การ์ดสีทองคือ ใบด่างเหล็กนะครับ โอ้โห ใบนี้สุดยอดเลยนะฮะ Rapid Vernier นะครับ โอ้ อันนี้ รู้สึกสุดยอดขึ้นมาทันที นะครับ โอ้ อันนี้ก็เก่งมากนะครับ เพราะว่าเป็นพืชด้วยนะครับ ถ้าโจมตีแรงด้วยนะครับ อ่า ด้วยความ ที่ช่วงนี้นะครับ ก็มังกรดำระบาด มังกรดำเนี่ยแพ้พืชนะ มังกรดำก็คือ ลิซาดอน อ่า อี เอ็กซ์ นะครับ ลิซาดอน อี เอ็กซ์ ก็เขา เอ้ย ลิซาดอน อี เอ็กซ์ เขาเป็นธาตุมืดนะครับ เพราะว่าเขาจะแพ้ แพ้พืชนะครับ น้องใบดาบเหล็กก็ จะ ชนะ นะครับ ปึ๊บ โอ้ ถือว่าโอเคเลยนะครับ อ๋อ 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 เฮ้ย นี่นักรบเหล็กนะครับ อ่า นี่ครับ ศิลาเหล็กนะครับ อืม ตึ๊บ ปึ๊บ อ้อ นี่ครับ กาโอกาเอ็นนะ เป็น มีความสามารถที่สุดยอดนะครับ ก็คือจริงๆแล้วดู Energy เยอะนะครับ แต่จริงๆมันมีท่า ความสามารถนะครับ ที่จะสามารถลดพลังงานได้นะครับ และตีแรงด้วยนะครับ ถือว่าเป็นความสามารถที่ เอื้อต่อการโจมตีนะครับ เพราะว่าเขาจะ อยู่ในยุคที่ตั้ง ตั้งเบนซ์เยอะมากนะครับ ยิ่งตั้งเบนเยอะก็กาโอกาเอ็นก็มีโอกาสล้มคู่ต่อสู้ได้นะครับ อุ้ยนี่ครับเมบูจิกิกะนะครับ อันนี้น่าจะเป็นพวก การ์ดสะสมนะผมว่า อ๋อนี่ครับ อ่านี่เห็นไหมครับถ้าเป็น ธาตุอ่าเทรัสตัสพืชนะครับ ก็เขาก็จะแพ้ แพ้อ่ามืดก็จะแพ้พืชนะครับ อ่าเมลเมตอนนะครับ อ่านี่ครับโอ้นี่ครับ หนามเหล็กนะครับโอ้นี้น่าสะสมนะครับเป็น เป็น Alternate Art นะครับ สวยนะครับน่าใช้ อ่านี่ครับโอ้ใบด่างเหล็กนะครับเห็นไหม อ่าสวยแตกต่างกันเยอะนะครับนี่ จริงๆก็ใช้เล่นได้ครับ เอาละ อ่านี่ครับ มาคาโก้นะครับ แมกมา แมกมานั่นเองนะครับ อ้าวโอ้นี่ครับ การถอดรหัสของผู้ข้างไคล้รหัสลับนะครับเป็น เอส อาร์ นะครับ อืม เป็นเทรนเนอร์ เอส อาร์ นะครับเพราะว่าไม่นับกับได้ Ultra Rare นะครับ อ๋อสุดยอดเลยคุ้มนะ สำหรับได้ สองใบนี้นะครับ อ่านี่ครับหนามเหล็กนะจริงๆก็เท่นะแล้วก็ได้ไปจริงๆเป็นทางทางนี้ก็เท่กว่า เห็นมาเท่อยู่ นะครับ อ่า ก็โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็นี่เลยนะครับ เด็ดๆเลยนะครับ ก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับ ก็ โอเคครับ ก็ขอขอบคุณนะครับที่ดูจนจบนะครับ สวัสดีครับ